ไปแล้วพี่น้องไปหาเก็บบักเล็บแมว <laughs> โอ้โห บักเล็บแมวดำปื้อเลยพี่น้องเต็มทางเลยทีนี้ พาเด็กหน่อยมาหาเที่ยวเที่ยวป่า คุณชายทอง ของ
เออยังสิ
นี่มักแห้งอีหลีหยาคอมมิวนิสต์ หากินไปสุดหลูสุดทาง
ท้องยางเป็นแล้วท้อง จับเลย เหี่ยว
เหี่ยวไว้ยันหลง ท้องยันหลง เบิ้งพี่น้องผลไม้ข้างทางอุ้ยดำปื้อดีแท้
ไหนดำ
เอาไปกินกับอันนั้นพริกผง เนี่ย พริกผงใส่น้ำปลาใส่อันนี้แซ่บเลย
เอามึงยังสาวได้สาวเอา มึง
ย่านย่านย่านท้องย่าน ไปว่ากินทั้งพุ่นก็กินไปว่าแล้วจะมากวนกันเฮ็ดหยัง
ไปไป
ไปไป
มาท้อง
ไปไป
เข้ามา
ท้องย่าน
มา มา ดูดักมา
ไปไป
มา
อุ้มย่านอุ้ม
เออ แล้วดีหลาย โอ้มึงทุกอย่างคักเลยนี่ดำปื้อเลยต้อง
ดำปื้อเลยติบักเล็บแมว เออดำปื้อเลยพี่น้อง ผลไม้ข้างทาง โอ้ผุนเต็มป่าอยู่ เอาไปอันนั้น อันนี้หาของได้กินแล้ว
โอ้ไปหลายเลยครับนี่
เออ เส้นทางนี่มีแต่บักเล็บแมว ข้างทางเต็มไปหมด
อ่ะ ก็มึงยางว่าเป็นเนาะท้อง
ย่านกันนะ ทางแคบ ตั้งโอ้อุ้มกระย่างแบบเต็ม
อันนี้
ถนนเลยขวางลำเนาะ ท้องหาหม่องสิไปกับบ่มี
ย่างข้างคุณนะย่างข้างคุณนี่เด็กดำอยู่
เต็มอยู่ ปลาบักเล็บแมว นี่ขึ้นโอ้บ่แม่นว่าแตะต้นเขากี ฝุ่นทั้งฝุ่นกับแม่น
เอ้ยจังไงนี่
เขาเพียวไว้ หญ้าเขาบ่ นี่พี่น้อง
เอ้ามาเล็บแม่ก็เป็นเพี้ย
หมากเล็บแมวเป็นเพียคือกันนะ
ไปไหน
<laughs> เล็กหน่อย เล็กหน่อยมวนปลาแล้ว
แน่แน่เอ็ก แน่แน่เยท้องเยท้อง มาท้องมา
มาเที่ยวป่ามาเที่ยวป่า พากันมาเที่ยวป่าแล้ว ไปไปไป ป่าอีหลีเท่นี่ ป่าบักเล็บแมวเนี่ยนี่ มาหากินบักเล็บแมว เที่ยวป่าเล็บแมว
มามา
<laughs> เสียงห้อง โอ้ยโอ้ยโอ้ยย่านบ่ทันเขา เบิ่งยางเต็มถนนเลยเนาะ สิไปได้ติ
ทางกันเลยดอกเนาะ
เฮ้ยนกอีเอียง ไปไป เจ้าคือพึ่งใส่ข่อยจังสัน ติโอ้ย เพื่อนเพชรกับมานำ แน่แน่แน่ต้นกล้วยเพิ่น <laughs> มวนกุบเลย โอ้ลูกเขางามแท้ ลงได้บ่คือมีแตะหมองเพิ่นแถวไว้แท้ โอ้บักเล็บแมวพี่น้อง บักเล็บแมวน้ำหลูน้ำทาง นี่ผลไม้ป่านะคะ นี่ป้าหมองนี่ตัวเฮามาทางไข่มดแดง ไข่มดแดงเป็นไข่ดิ เออลงเล่นนี่ก็ได้นี่จะเข้า อาจจะพามากินต่อเฟียง เอ้ยเจ้าเจ้าเจ้า ตีกันนะ
เอาลงหนีมา
นี่เดนี่ต่อเฟียงงามอยู่นี่ รถเพิ่น เสียงรถลงก่อนลงก่อน <laughs> ปล่อยก่อนปล่อยก่อนมาได้แล้ว ไปแล้วคุณ <laughs> เธอเลอะเทเลแล้วเธอเนี่ยเอาละ เฮ้อ เอากินเบิ้งต่อเฟียงสดอยู่ได้ล่ะ โอ้กินบ่ ท้องท้อง ท้องมวนแห้งแล้วทั้งผุนทั้งผีกับมวนเอ้า มวนกบแล้วเท่านี้เอ้า <laughs> บ่กล้าไปไกล ลัดพ่อไว้แล้วย่านพ่อ ย่านพ่อหาย ย่านพ่อหายตีล่ะ
เอากินกิน
กินว่าต่อเฟียงแม่กระสดอยู่ได้นั่น
ไม่ทอนลูกเอา เราถือตังค์ไว้มึงเอาท่อง
โอ้ยไว้นั่นล่ะปล่อยอยู่นั่นล่ะอย่าไปอย่าไป
เห็นหมา
เห็นเขา
เฮ้ย มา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  เอา
<laughs> เดี๋ยว ไม่ต้องจับดอกปล่อยไปก่อนท้องอัน มวนคักเลย บ่กินดอกหยาน
เออไม่ใช่เลย กินบ่
มวน ได้ออกมาเที่ยวป่า มาเที่ยวทุ่งนา
ยาเลยหาว
บ่กล้าไปไกลเลยย่าน
ตังเก็บติดไว้เลย โอกาสกินเลย มันจังได๋เนาะบ่กล้ากินเอา เออเอา เออเอา เออ
สูบดินแล้วเอ้า สูบดินแล้ว
เอา
ปุ่นทั้งปุ่นกับมวนท้องก็จะว่าหาหยังอยู่ปุ่น
เอา เอา
<laughs> ยันตังหายติยันหายกันแม่นบ่นี่บ่เคยมาจากเทียหม่องนี้
มามาข้าม
บ่เคยมาจากเทียถอยหลังยางแหละเท่านี้ยันหายบ่กล้าหนีห่างเลย
เออนั่น
<laughs> ตังออกเด้อขาหลังเขาเด้อตังเอ้ย
เอาเขาบอกว่าปล่อยปลา
<laughs> ยันถึกปล่อย ยันถึกปล่อยเด้ นี่หันหน้ามายังตั้งพี่ <laughs> เด็กน้อยยันถึกปล่อยแล้ว ฮะ พ่อจะเอามาปล่อยบ่
ไม่
มาพี่มาพี่ เดี๋ยวน้ำท่องไปพุ่นแล้ว
กินแล้ว
<laughs> ยันหาย <laughs> โอ้ยเด็กหน่อยยันหายแล้วพี่น้อง ยันหายยันหาย ไปตาเล่มอยู่ได้ล่ะหญ้ากระสดอยู่ ต่อเฟี้ยงกระสดอยู่สิกินอยู่ของบ่ท่านอันนี้อยากเล่น
ท่านอยู่
<laughs>
เออเอา กลับบ้านเด้อ
เออเขาจะกลับบ้านก่อนเด้อ
เออกินละ
เริ่มกินแล้ว เขาจะกลับบ้านแล้วเด้อ หัวกันแท้เขา หัวกันแท้เขาโอ้ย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 ยันเขาหนียันหนียันหนี เออเด็กหน่อยยันหนีแล้วแค่นี้ เว้ยขาหนังกับพองขาหลัง
แซ่บบ่แซ่บบ่
<laughs> กินได้คำหนึ่งก็ดีด ดีดกันบ่ท่านอยู่ เอาดีดแล้วพี่น้องดีดแล้ว ขาหลังดีดแล้ว เป็นสีสงสัยเออดีด <laughs> ดีดอย่ามาดีดใส่แม่เด้อ <laughs> ย่านหายย่านหายเด้ย่านหายเนาะ
เบิดเทเลยอยู่
<laughs> ขาหลังก็วางขาหลัง หาวหาวเด็กหน่อยหาวบ่เคยออกมาจากเทีย บ่เคยเห็นต่อเฟี้ยงจากเทีย อันน่ะเป็นตาเล่มดีอยู่ เอาแล้ว เอาแล้วขึ้นพ่นขึ้นโกโก้แล้วพุ่น เออ ไปใส่บกล้าไปไกลยันเข้าไปก่อนเขาหนีกลับบ้านเด้อ เขาจะหนีกลับบ้านเด้อนั่น โอ้กระแทกเขาเจ้า เอาเร็วเอาเร็ว เขาหนีกลับบ้านแล้ว อุ้ม โอ้ยใหญ่อุ่น ไปแล้ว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  โอ้ย นั่นนั่นนั่นดีดแล้ว อย่ามาไก่เด้อ โอ้ยเด็กหน่อย เด็กหน่อยยันถึงถิ่มแล้ว ดีดแล้วพี่น้องเอ้ย ยังละท้อง เสียงเศร้า อันนี้ก็ม่วนอยู่นี่ ท้อง
ตรงหน้าเนาะ
จะได้กินบ่ละหยานี่ฮะ เอ้ยเอ้ย บ่ได้กินดอก โอ้ ยเนาะ <laughs> เฮ้ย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  คือคักมวนแห้ง ยามมื้อแลง ก็ฝากกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวอุ้มบุญ คลิปนี้ก็ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ กินแล้วคุณ